ขอโทษเรียบร้อยนะครับ โอ้โห เอริก เทนฮากยืนยันว่าหนูแรสกับมาคัส แรชฟอร์ดขอโทษแล้วปมไปเที่ยวไนท์คลับคืนวันนั้นนะ เอริก เทนฮากกุนซือแมนยูเปิดเผยว่ามาคัส แรชฟอร์ดเข้ามาขอโทษเขาแล้ว จากกรณีไปเที่ยวไนท์คลับหลังเกมที่แมนยูแพ้แบบหมดทรงเลยให้กับแมนซิตี้เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าแรชฟอร์ดถูกวิจารณ์ฟอร์มการเล่นอย่างหนักเลยตอนนี้ drop ลงไปอย่างน่าใจหายโดยทำได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นจาก สิบสี่ เกมให้กับแมนยูในฤดูกาลนี้ยังก็ตามเขาถูกพบเห็นว่าไปร่วมงานปาร์ตี้หลายชั่วโมงหลังเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่แมนยูหมดทรงครับแพ้กับแมนซิตี้แบบ ศูนย์สาม ล่าสุดเอริก เทนฮากก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า เออผมรู้ว่าแรชฟอร์ดไปปาร์ตี้หลังเกมดาร์บี้มันเป็นวันเกิดของเขาซึ่งผมยอมรับเรื่องนั้นไม่ได้ผมรู้ว่าเขาอยู่ที่งานปาร์ตี้และเราก็ได้เคลียร์เรื่องนี้ให้ชัดเจนไปแล้ว เราต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แรชฟอร์ดทำให้เทนฮากไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องราวนอกสนามครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ถูก drop เป็นสำรองในเกมพรีเมียร์อังกฤษที่เจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สพอมาประชุมทีมสายนะครับเทนฮากก็บอกต่อเขาบอกว่าเออเขาได้ขอโทษในเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็แค่นั้นที่มันเป็นเรื่องภายในมาคัสมีแรงบันดาลใจอย่างมากที่ทำทุกอย่างให้ถูกต้องเขาแค่ทำผิดพลาดแต่เขาก็ยอมรับมันและขอโทษสำหรับทุกอย่าง ผมเห็นเขาทุกวันรู้ว่าเขาซ้อมเป็นยังไงและผมแน่ใจว่าเขาจะทำทุกอย่างให้ถูกต้องเพื่อช่วยให้ทีมแสดงผลงานและคว้าชัยชนะอันนี้คือสิ่งที่เอริก เทนฮากได้พูดถึงมาคัส แรชฟอร์ดว่านักเตะคนนี้ได้ออกมาขอโทษเขาแล้วนะครับมาพูดคุยกันแล้วเคลียร์ใจกันแล้วที่ไปเที่ยวไนท์คลับคืนหลังที่แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แพ้กับแมนซิตี้แบบหมดทรงนะครับอืมนั่นแหละครับก็เป็นประเด็นไปเพราะว่างานวันเกิดของตัวเองด้วยแหละสำหรับมาคัส แรชฟอร์ดนะครับก็เป็นประเด็นเล็กน้อยทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นของหนูแรสก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม